ขอยกให้เป็นบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นที่คุ้มที่สุดในเชียงใหม่เลยก็ว่าได้เพราะราคาเริ่มต้นเพียง 539 บาทเท่านั้น ชุดซาชิมิเนื้อเกรดพรีเมียมซีฟู้ดที่นี่มีครบจบที่เดียวเลย
มีห้องนั่งกินส่วนตัว VIP ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม
วันนี้ Kemmyreview มาอยู่ที่ร้าน Cook with Love Grand ค่ะ Japanese Restaurant ไม่สดก็ดูเอาว่าน้อง
จบ
lobster ยังดิ้นอยู่เลยจะมีเป็นสองฝั่งค่ะ
ร้านนะคะ
จะเป็นโซนกินข้างนอกแบบนี้ แล้วก็จะเป็นห้องส่วนตัวแกไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม
แบบนี้เมาท์มอยกับเพื่อนสนุกมากพากิ๊กพาเพื่อนพาแฟนมาเลย
ที่นี่เป็นหม้อชาบูเลือกได้ 2 น้ำซุปแล้วก็มีเตาปิ้งย่างด้วยนะ
น้ำจิ้มก็คือเลือกเลยค่ะ มีทั้งไทยสามรสซุกี้แล้วก็ญี่ปุ่นด้วยจ้า
เรื่องความสดสะอาดและการบริการนะที่นี่ยกให้เป็นที่หนึ่งเลย
เนื้อคือนุ่มนิ่มมากกินกับน้ำจิ้มก็คือฟินสุดๆ ถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์539เนี่ยก็จะได้เป็นเซตเนื้อเซตเริ่มต้นแบบนี้นะคะ แกก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ
รู้ยังว่ากินเนื้อยังไงให้อร่อยนี่เลยค่ะ ตักน้ำซุปมาใส่ในถ้วยแบบนี้นะ แล้วก็เอาเนื้อจุ่มลงไปคนๆแล้วก็กินค่ะบอกเลยฟินมาก
ถ้าต่อไปราคา 829 บาทจะได้เป็นพวกซีฟู้ดเป็นพวกแซลมอนดองกุ้งดอง
ซาชิมิ
หรือว่าจะเป็นซูชิหน้าต่างๆ และ signature ดีต่อไปนะคะ ได้แก่สปาเกตตี้ซอสไข่ปลาเมนไทโกแก
นัวมากหอมไข่ปลาดูน้ำเพื่อนฉันซะก่อนฟินไม่ไหว
ปูนิ่มทอดและอื่นๆค่ะพูดไม่หมดของมันเยอะเกินขึ้นมาเป็นเซต
ขยับ
Premium Gold ค่ะ 1,456 บาท ก็จะได้เป็นตัวมันปูอย่างนี้เลยแน่นๆ แกใครชอบมันปูต้องห้ามพลาดซุปเห็ดทรัฟเฟิลก็มีเด้อบอกเลยหอมมากยำในญี่ปุ่นก็มีนะคะ อย่าลืมสั่งเด้อ
ถ้าอยากริมรสเนื้อ A5 ปลาไหล
ไปโปรแพลทินัมเลยค่ะ 2987จ้าทุกคน
ส่วนตัวเข็มแนะนำให้สั่งเป็นคอร์ส829 บาทขึ้นไปนะคะ เพราะว่าคุ้มมาก
แกเมนูเยอะกว่านี้จริงๆ เยอะมาก ฉันบอกไม่หมด
ในส่วนของหวานก็มีไอศครีมแล้วก็ไอติมแมกนัมค่ะแกมันเลิศมากมีสี่รสชาติให้เลือกเลยค่ะ กินไปเพลิดเพลินสุดๆ ยังไม่หมดจากของหวานยังมีพวกแยมโรหรือว่าพานาคอตต้าแคมบูเล่นะคะแคมบูเล่เนี่ยก็คือหอมหวานค่ะ ข้างบนก็จะเป็นน้ำตาลคาราเมลค่ะพานาคอตต้ามีให้เลือกสามแบบนะคะพานาคอตต้าถั่วคินาโกะอันนี้อร่อยมากพานาคอตต้าสตรอเบอรี่แล้วก็บลูเบอรี่จ้า มีหุ่นยนต์น้องแมวมาเสิร์ฟด้วยนะคะน่ารักมาก ส่วนใครที่ติดใจซอสของที่นี่นะคะ ที่นี่เขาก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าจะเป็นกิมจิเพราะว่ากิมจิเขาทำเอง
เพื่อนดิฉันก็ซื้อไปตุนแล้วค่ะหนึ่งซองเพราะมันสดชื่นแล้วกินกับเนื้อคือแซ่บ
และที่นี่ก็มีห้องสำหรับน้องๆหนูๆด้วยนะคะ จะมาต่อเลโก้เล่นรถระบายสีก็มีได้เลยจ้าผู้ปกครองพามาได้เลย
ใครที่ไม่อยากกินแบบบุฟเฟ่ต์เขาก็มีเป็น à la carte นะคะให้เลือกได้เลยจ้า
ร้านเขาเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่ 11โมงครึ่งจนถึง 10 โมงครึ่งเลย
ร้านจะอยู่ก่อนถึงเซ็นทรัลแอร์พอร์ตค่ะ ทางมาไม่ยากมีที่จอดรถยนต์กว้างขวางข้ามกับร้านกาแฟมิวคัพเลยจ้า
อยู่ตรง มารอบ2แน่ราคาดีบรรยากาศดีมีห้องส่วนตัวเลิศจบไปอีก
มีส่วนลดมาแจกค่ะ เพียงบอกว่ามาจาก Kemmyreview แคปหน้าจอนี้ไปให้พี่พนักงานรับไปเลยส่วนลด 5%